สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาแนะแนวทางในการเปิดเครื่องเสียงโดยไม่ต้องสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับผม วิธีต่อนะครับผมจะซื้อสาย อันนี้มา ประมาณ 2-3 เมตร ให้มันเข้าตัวนี้ครับผม เอามาคีบซื้อแล้วก็ซื้อตัวคีบ สาย อันนี้มันก็แค่ ชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ครับผม ไฟ AC แปลงไฟ AC เป็น DC ปัญหาของเราคือว่าเวลาเราเปิดเครื่องเสียงมันต้อง สตาร์ทเครื่อง ทำไมถึงต้องสตาร์ทครับ เพราะว่ามันต้องชาร์จไฟเข้าแบตตลอดไม่งั้นแบตมันจะหมด แต่เราใช้ตัวนี้แทน เราไม่ต้องสตาร์ท มันก็จะเติมไฟให้ตลอด อันนี้ข้อดีของมันคือว่าราคาจะถูกกว่า ตัวที่ผมใช้อันนี้ ข้อเสียก็คือว่าพกพาลำบากนะครับผม แต่เหมาะสำหรับที่อยู่ที่บ้านเราก็ยกมาแล้วก็มาเสียบปลั๊กไฟแบบนี้ครับ แล้วคีบเนี่ยครับแดงคู่กับแดงแบตแล้วก็ดำคู่กับดำแบต พอคีบเสร็จแล้วนะครับ เนี่ย แดงอยู่แดงดำอยู่ดำ แล้วก็อย่าเพิ่งเปิดสวิตช์ไฟนะครับผมอย่าเพิ่งปล่อยไฟนะครับต้องไปเปิดไฟ ในรถให้เป็น ACC ก่อนนะครับผมเดี๋ยวไฟมันจะกระชาก บิดกุญแจไปทีหนึ่งนะครับผม ให้เป็นตำแหน่ง ACC ที่มันเปิดสวิตช์ที่มันเปิดวิทยุติดนะครับผม อันนี้ของผมต่อเป็นอย่างนี้ ก็ให้กดทีเดียว อันนี้วิทยุมันก็จะติด อันนี้วิทยุทำงานแล้วนะครับ แต่เรายังไม่เปิด เราเปิดไปตำแหน่ง ACC ตัวเดียวแล้วเราไปถึงค่อยไป เปิดตัวชาร์จไฟนะครับผม ก็จะเปิดตัวนี้ครับ เนี่ยครับผมมันก็จะชาร์จแบต ชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ มันจะไม่ spark นะครับ อย่าลืมเปิดไฟ ACC ก่อนนะครับผม เนี่ยครับผมเราก็จะเปิดเพลงฟังได้แล้ว เนี่ยก็เปิดเพลงฟังได้ตามปกตินะครับผมเปิดได้ทั้งวันนะครับ แบตจะไม่หมด